นิดนึงได้ไหมครับ
เออพี่เขาไม่เห็นพี่เขาไม่เห็น
พี่ทางด้านหลังเขาไม่เห็นเท่าไหร่เนาะเอา
อ่ะขอ follow ขอขอ follow หน่อยฮะขอ follow หน่อยไฟเว
เอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเชิญเชิญขึ้นเลยครับเชิญเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับมือขึ้นก็ได้ครับคุณสุกี้
เอาเลยถึง
โอ้โหมีจับมือด้วย
เต็มที่เลยถึงคิวปลายแล้ววันเนี้ย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเสียงดังๆให้กับสุกี้หน่อย
เอาเลย เต็มที่เลยวันเนี้ย
ยิ้มหวานๆให้พี่ๆเขาหน่อยสิ
<laughs> สุกี้สวยไหมครับทุกคน <laughs> มีอะไรจะพูดไหม
พี่พี่
ครับ
เวลานุกเป็นผู้ชายหล่อๆเขาทำไมไม่ชอบนุก คุณ คุณมาคุกเข่าให้ผมเพราะผมแต่งตัวแบบนี้
คุณก็น่ารักไง
เป็น เป็นคอนเสิร์ตที่ ผมไม่มีคำพูดเลยตอนเนี้ย
เอาเขาพูดหน่อยความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เมื่อวานมีขายรูปคู่รูปคู่วันนี้ไม่มีเหรอฮะ
อ๋อเอาถ่ายรูปคู่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยืนข้างๆคุณเลยดีกว่า
อ่ะไปอบอบหน่อยอบหน่อยโอ้โห ซุกี้ซบหน่อยสิซุกี้ซบหน่อยเร็วซบซบ
สุกี้ซบดิอ่ะสุกี้อ้าว
หนึ่งสองสาม
โอ้ อ่ะเช
ไปหอมแก้มซุกี้หน่อยเร็วไป
จังสีคือว่าปฏิเสธ